สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูฝ้ายเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องบ้านแสนสุขกันค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้ด้วยกันเลยค่ะ บ้านคือที่อยู่อาศัยที่ให้ความอบอุ่นใจแก่ผู้ที่อาศัย บ้านเป็นศูนย์รวมของสมาชิกในครอบครัว บ้านมีหลายชนิดแตกต่างกันไปตามวัสดุที่ใช้สร้างบ้าน เช่น บ้านฟาง บ้านดิน บ้านก้อนหิน บ้านไม้ บ้านปูน ในต่างประเทศก็จะมีบ้านน้ำแข็งอิกลู หรือบ้านกระโจมของอินเดียแดงด้วยค่ะ บ้านมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกัน เช่น บ้านเดี่ยวชั้นเดียว บ้านเดี่ยวสองชั้น บ้านแฝดคือบ้านที่มีส่วนใดส่วนหนึ่งเชื่อมต่อกัน เช่น ผนังหรือคานบ้าน มีทั้งแบบชั้นเดียวและสองชั้น ทาวน์โฮมหรือทาวน์เฮาส์เป็นอาคารชุดที่มีผนังติดกัน มีทั้งแบบชั้นเดียวและสองชั้นขึ้นไป คอนโดมิเนียมหรืออาคารชุดเป็นที่อยู่อาศัยที่เจ้าของแบ่งปันกรรมสิทธิ์ร่วมกันกับเจ้าของห้องชุดอื่นๆในพื้นที่ส่วนกลาง เช่น บันได ห้องฟิตเนส ทางเดิน ระเบียง เป็นต้น อพาร์ตเมนต์เป็นอาคารชุดที่ให้ผู้อยู่อาศัยเช่าอยู่ ห้องต่างๆภายในบ้าน เช่น ห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่น ห้องนอน ห้องน้ำ ห้องครัว ห้องทานอาหาร เป็นต้น ต่อไปเรามาเรียนรู้ส่วนต่างๆของบ้านกันค่ะ House บ้าน Roof หลังคา Post เสา Wall ผนัง Door ประตู Window หน้าต่าง Stair บันได Garage โรงรถ เคล็ดลับง่ายๆในการดูแลบ้าน ด้วยการทำความสะอาดบ้าน ห้า ขั้นตอน ดังนี้ หนึ่ง เก็บสิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้าน โดยจัดวางของที่จำเป็นให้เป็นระเบียบ ง่ายต่อการนำไปใช้ สอง กวาดหยากไย่ฝุ่นละอองและเศษขยะทั้งภายในบ้านและบริเวณโดยรอบ สาม เช็ดถูคราบสกปรกทำความสะอาดให้ทั่วถึง สี่ ล้างทำความสะอาดส้วมสม่ำเสมอ และ ห้า คัดแยกขยะตามประเภท เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า บ้านสามารถสร้างด้วยวัสดุหลากหลายชนิดเลย เด็กๆบอกครูฝ้ายได้ไหมคะว่า บ้านของเด็กๆสร้างด้วยวัสดุอะไรบ้าง แล้วให้เด็กๆถ่ายรูปตัวเองกลับบ้านนะคะ แล้วส่งมาให้คุณครูกับเพื่อนๆชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย